สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย กินข้าวกันค่ะ วันนี้เราได้เห็ด เพื่อนไปเก็บมาแล้วให้ โอ้ยพี่ทันนะคะ เห็ดขาใหญ่ นี่เนื้อเขาจะขาวๆ อันนี้ผักน้องบุ๋มให้มาปลูกเองนะคะ แจ่วพี่อาจถามกินง่ายๆ อืม เหี่ยวเด้อเห็ด อืม กุ้ง เอามาซื้อ เขาลดราคามันใกล้จะหมดอายุ
ใช้มือเลยนะครับ
ไม่คุยนานเลยเนาะ
หวาน
หวานกรุบกรุบ เดี๋ยวพี่ขึ้น ขึ้นรูปให้ดูตอนท้ายๆ ภาษาอีสานเรียกว่าสะออน มันขึ้นเต็มป่าใต้ป่าต้นสน แล้วเก็บง่ายเพราะว่า ป่าต้นสนมันจะไม่มีพวกพุ่มไม้อะไรเกะ ปีนี้ไม่ได้ไปเก็บกับเพื่อนเลยทำงาน ปีที่แล้วไป ไม่มี ขึ้นแบบดอกขาเท่านี้ใหญ่ๆอ้วนๆเก็บง่ายๆนะคะ วิธีการเก็บก็ เด็ดขึ้นมาแล้วก็ตัด ตัดดินนะแล้วก็โปะลงไปที่เดิมให้เขาขึ้นมาอีก หน้าเห็ดช่วงนี้ที่นอร์เวย์ พี่อาจเคยไปเก็บใช่ไหม มาปีแรก
ไป
พี่อาจเคยไปเก็บ เห็ดเนี่ยขาใหญ่ พี่เล็กไม่ได้ไปเพราะทำงาน เยอะไหมเต็มป่าเนาะ
ได้สามตะกร้า
ปีนั้นสองปีที่แล้ว ขึ้นเยอะปีสองพันสิบเก้ามันบอก มีเอ็นพักอีหยังบ่มาตัวแปบ ซีเรียลบ่ซีเรียล
อ๋อเบื่อมา สุปตะบาทเอา
น่ากินกับปน
นั่นแหละ เจียว ซุป บะหมี่ซุปหน่อไม้
มีปลาแดกปลาแดกเบิด ลืมฝากไอ้ออซื้อ มันไปเก็บเห็ดแวะร้านน้องจาอยู่ พี่อาจทำอะไรอยู่เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
หิวข้าวครับ วันนี้
ทำงาน
กินก่อน
ทำงานอะไรอยู่
งานโรงแรม
อืม ก็บ้าน
ทำความสะอาด
ก็ทำความสะอาดเป็นงานเริ่มต้นส่วนมากคนมาอยู่ที่นอร์เวย์ต้องทำพี่ก็ทำ นะคะ ภาษาเรายังไม่เก่งภาษาประสบการณ์ที่งานที่นอร์เวย์ไม่มีก็เริ่มจากงานทำความสะอาด โอ้คุณได้ชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยไม่ธรรมดานะ คุณได้ชั่วโมงร้อยแปดสิบห้าคูณนะเพื่อนๆเอาสามจุด เจ็ดคูณอะ มงเยอะอยู่นะ
ค่าแรงต่อวัน เทียบเมืองไทยก็ เมืองไทยสองวันเท่ากับค่าแรงชั่วโมงนึงที่นี่
อืม ร้อยแปดสิบห้าโครนคือต่อชั่วโมงนะคะ ตอนพี่สตาร์ทอยู่ชั่วโมงร้อยห้าสิบสามเอง
ผักกาด
น้องบุ๋มปลูก น้องบุ๋ม เพื่อนรู้จักกันมานานละ เก็บให้เมื่อวาน
สด หวาน
ผักกาดก็เป็นสีเข้ม แต่ว่าก็ คือผักกาดหินมันเท่าเนาะ
อืม
คือกัน
ผักกาดหินมัน
ผักกวางตุ้งผักกวางตุ้ง
อืม
รสชาติก็ผักกวางตุ้ง
อืม
มัน รุดมือ
รสชาติเป็นยังไงเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งบ้านเราเห็ดผึ้ง
มันพึ่ง มันจะมึนๆกรอบๆฟังเสียง
กรุบกรุบ มันไม่ขมนะอยู่นี่
บอให้เพิ่งมาเน่าขม
เขาเรียกว่าเห็ดขาใหญ่
ถึงมัน
ขามันใหญ่
เห็นบ่ในนี้เขาค่ะ
เห็ดผึ้งเมืองนอก เขาจะต้มก่อนแล้วก็จะเก็บไว้ได้นาน
คนนอร์เวย์ส่วนน้อยที่เก็บกินมีแต่คนไทยนี่แหละเก็บกิน
เก็บได้เป็นปี
ใช้ฟิตไว้ได้กิน ดีมาลวกเห็ดเหลืองนั้นนะกินมาหมดเลย
อืม เป็นดอก ก่อยก็จะเสียบก่อยครับคือ ก่อยเห็ดนะ
ก็เห็ดอ๋อเห็ดใส่แทนเนื้อสิบ่
อืม
แซ่บนะ เอาเพื่อข้าวคั่ว
อืม
ขาดไปแดดด้วยเหรอ
อืม อืม
ลาเพื่อนๆด้วยยังกินข้าวต่อ
อืม
อ่าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี